รถขุด IHI IS-30S-2 คันนี้ เป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยใช้งานในไทย และมาพร้อมใบอินวอยครบถ้วน สภาพโดยรวมยังดีมาก พร้อมลุยงานทันที รุ่นนี้เป็นรถขนาดประมาณ 3 ตัน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง พื้นฐานแน่น และราคาเข้าถึงง่ายทำให้เป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงในกลุ่มงานทั่วไปและงานเกษตร รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบที่ให้กำลังดี ประหยัดน้ำมันและทนทาน เป็นเครื่องที่ทำงานลื่น ตอบสนองไว ทำให้เหมาะกับงานขุดในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานวางท่อ ขุดร่องสวน งานจัดหน้าดิน หรือแม้แต่งานทั่วไปในไซต์ก่อสร้าง ระบบไฮดรอลิกเป็นแบบปั๊มเฟือง ทำงานร่วมกับ control ลูกหมาก ซึ่งเป็นสเปคที่ขึ้นชื่อว่าทนทาน และใช้งานได้นาน ดูแลรักษาง่าย อะไหล่หาง่าย ช่วงล่างเป็นแทร็กเหล็กพร้อมลุยทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นดินแข็ง หินเยอะ หรือพื้นที่ที่ต้องการความมั่นคงสูง สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และยังมีใบดันดินติดมาในตัว ช่วยให้การเกลี่ยปรับหน้าดิน หรือเก็บงานสะดวกขึ้นอย่างมาก รุ่นนี้ถือว่าใช้งานได้ครอบคลุม ทั้งงานหนักและงานทั่วไปในคันเดียว รถคันนี้ผ่านการใช้งานประมาณ 3,500 กว่าชั่วโมง ถือว่าไม่มากสำหรับรถนำเข้าญี่ปุ่น ระบบเครื่องปั๊มและช่วงล่างยังคงให้กำลังดีเต็มระบบ เราได้ทำการปรับสภาพโดยรวมให้เรียบร้อยพ่นกันสนิมรอบคัน ทำสีใหม่ทั้งคัน ทำให้ดูสวยสะอาด ตรวจสอบระบบไฟส่องสว่างให้ใช้งานได้จริงทุกจุด เบาะนั่งเปลี่ยนใหม่ เพื่อให้พร้อมใช้งานได้ทันที จุดที่โดดเด่นอีกอย่างคือ มีการเปลี่ยนเล็บใหม่เรียบร้อยแล้วทำให้การขุดคมขึ้น ลื่นขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานทันที ไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนเล็บใหม่หลังรับรถ ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่ลูกค้าหลายคนให้ความสำคัญ สรุปสเปคสำคัญอีกครั้งครับ IHI IS-30S-2 รถนำเข้าญี่ปุ่นแท้ สภาพดี เครื่องดีเซล 3 สูบ ปั๊มเฟือง control ลูกหมาก แทร็กเหล็ก ใบดันดินครบ ใช้งานน้อยเพียง 3,500 กว่าชั่วโมง เปลี่ยนเล็บใหม่พ่นกันสนิม เก็บงานทั้งคัน ทำสีใหม่ละเอียดทุกจุด พร้อมใช้งานทั้งหมด ในราคาเพียง 168,000 บาทเท่านั้น ถ้าคุณกำลังมองหารถขุดขนาดกลางที่ราคาเข้าถึงง่าย ใช้งานได้จริงและทนทานแบบไม่จุกจิก IHI IS-30S-2 คันนี้คือทางเลือกที่คุ้มที่สุดในช่วงราคานี้ สนใจเข้ามาชมตัวจริงได้ที่บริษัท CNPTractor อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เรามีรถให้เลือกกว่า100คัน และเปิดบริการทุกวันครับ